อ่ะสวัสดีครับ เอ่อ วันนี้จะมาพูดเรื่องโซลาร์เซลล์ เอ่อ เรื่องอินเวอร์เตอร์ สำหรับมือใหม่นะ ผม มือใหม่ผมขอเตือนนะ เรื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ย อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันแบ่งเป็น on grid กับ off grid ไอ้ตัว on grid เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้าเราต่อถูก แต่ว่าไอ้ตัว off grid เนี่ย ปัญหามันเยอะ คือ คุณต้องมีแบตเพียงพอ แล้วมันต้องมีระบบป้องกันที่ดี เอ่อ บางเครื่องก็ทน ทนในที่นี้คือเราทำระบบป้องกันขึ้นมาเอง ช่วยมัน ไอ้พวก ทำตัดเต็มต่อ พวก เอ่อชิโน timer อะไรพวกนี้ แต่ทีนี้ถ้า ถ้ายัง มันต้องลง ลงเป็นก้อนอะ ถ้าทยอยทยอยทำเนี่ย อินเวอร์เตอร์ไม่ไม่ไม่ควรเร่งซื้อ เพราะว่า ผมเองเนี่ยพังมาหลายตัวแล้ว เอาความผิดพลาดของตัวเองมาบอก อืม คือไฟไม่พอเนี่ย จนเครื่องมันร้อง เครื่องมันตัดเนี่ย มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องพัง บ่อยๆเข้ามันก็พัง แล้วก็มีซ่อมกันเยอะแยะมากมายเลยตามคลิป เครื่องถูกๆก็ไม่ค่อยมีใครซ่อม ต้อง อย่างน้อยต้องมี เจ็ดแปดพัน ถึงจะรับ ก็เข้าใจนะว่า บางทีซ่อมแล้วเนี่ย ค่าอะไหล่ค่าแรง มันอาจจะแซงราคาเครื่องไปได้ อืม แล้วก็ทีนี้ อินเวอร์เตอร์เนี่ย มันก็ อินเวอร์เตอร์ off grid นะ ทั้ง switching ทั้งหม้อแปลงเนี่ย มันก็มีดีของมันเอง ในตัวของมันเอง เอ่อ ไอตัว switching เนี่ย มันกินไฟเลี้ยงน้อย ตัวหม้อแปลงกินไฟเลี้ยงเยอะ แต่ว่า switching เนี่ยพังง่าย ส่วนไอ้ตัวหม้อแปลงเทอร์ลอยเนี่ย มันก็จะพังยากหน่อย สังเกตดูได้ว่า เออใน YouTube เนี่ยไม่ค่อยมี มันก็มีมาซ่อม แต่มัน ไม่ค่อยมีอ่ะ อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอร์ลอย ส่วนมากจะเป็น switching ทั้งนั้นนะ ทีนี้ อะไรมันถูกอะไรมันแพงก็ต้องไป ไปคิดเอานะว่าไอ้เทอร์ลอยที่มันแพงเนี่ย ผมว่านะ ในความคิดผมเองนะ ถ้าซื้อ switching มันถูกกว่าใช่ไหม แต่มันพัง ค่าซ่อมเนี่ย คำนวณดูให้ดีผมว่า เทอร์ลอยมันจะคุ้มกว่านะ ถึงมันจะกินไฟเลี้ยงก็เราไม่ได้ไปเสียค่าไฟให้การไฟฟ้าเรา เราผลิตได้เอง ผมก็เลย จากที่พังมาตัวเล็กตัวน้อยตัวกลางๆยี่ห้อดีไม่ดีพังหมดอ่ะ อืม อะไรวะ เออในความคิดผมผมว่า ถ้าผมเล่นเที่ยวนี้ถ้าผมซื้อก็ ก็ต้องเอาเทอร์ลอย แต่ยังไม่ซื้อ เพราะว่า แบตคุณต้องมีเพียงพอแล้วก็ โอ้โหเพียงพอนี้มัน ต้องมีเป็นแสน อ่าหกเจ็ดหมื่นอย่างน้อยต้องมีหกเจ็ดหมื่น หกเจ็ดหมื่น ผมเล่น ระบบ ดี ซี ไปก่อนเรื่อยๆดีกว่า แล้วก็ เอ่อ on grid on grid แบบ grid tie นะ on grid แรงดันแรงดันต่ำ เอ่อพันวัตต์พันสองร้อยวัตต์เนี่ยถ้าเราไม่ปล่อยไฟย้อนไปเนี่ยไฟฟ้าเขาไม่มาซีเรียสอะไรกับเรา มันจะมีผลนู่นน่ะ สาม เค ห้า เค สิบ เค ถ้าย้อนแล้วก็โดนแน่ แต่ถ้าไม่ย้อนก็ เขาก็ไม่มายุ่งนะนอกจากว่าเราไปขออนุญาต จริงเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเราไปขออนุญาตเขาก็ ก็รู้ทีนี้เขาก็ต้องทำตามระเบียบไป ฉะนั้นแล้ว สำหรับมือใหม่ผมว่า คุณเล่นระบบ ดี ซี ให้มัน ดี ซี ตรงๆใช้กระโหลดตรงๆให้มัน ให้มันเข้าใจกระจ่างก่อนแล้วก็ จริงๆแล้วมันมีให้เล่นอีกเยอะแยะมากมาย ผมก็เพิ่งจะหันมาเล่น ดี ซี ตรงๆเนี่ยสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์สี่สิบแปด สามสิบหกก็เคยเล่น ครับ ก็มาบอก กล่าวสำหรับมือใหม่ มือเก่าก็ที่จะฉุดคิดก็ได้นะ ถ้าเก่าไม่จริงอ่ะ หรือจะถ้าเป็น ประเภทสายซื้อ ซื้อไปเถอะ เป็นแสนนะ มีตังก็ซื้อไปผมไม่มีตังไง แต่มันก็ได้ความสนุก โอเคครับ